วันนี้เรามีกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมที่แบบช่วยสังคมเลยก็คือเราจะไปแจกถุงยังชีพให้กับผู้ที่ได้รับอุทกภัย ดีจ่าตัวเองยาซีนครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่ก็น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายที่เกี่ยวกับน้ำท่วมเนาะเพราะน้ำเขาก็เริ่มทยอยลงแล้วซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมที่แบบช่วยสังคมเลยก็คือเราจะไปแจกถุงยังชีพให้กับผู้ที่ได้รับอุทกภัยตอนนี้ผมอยู่กับบังไฟซอนเป็นสจของปัตตานีแล้วก็อีกคนหนึ่งมาช่วยโอเคแล้วผมก็ยาซีนไม่ต้องแนะนำแล้วเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปเลยวันนี้ไปแบบรีบๆมากเพราะว่าผมเนี่ยเดินจากบ้านเพราะว่าที่บ้านผมก็น้ำท่วมแบบล้อมไปหมดเลยเนาะผมก็ต้องเดินออกมาใช้เวลาประมาณโอ้โห สี่สิบห้าสิบ นาทีเหมือนกันนะกว่าจะเดินมาถึงจุดที่เรานัดพบโอเคตอนนี้เราอยู่ปากน้ำ
เดี๋ยวเราจะไป
ครับ
ที่แพ็คของแล้วก็เดี๋ยวจะรอรถกระบะ เพื่อมาบรรทุกของแล้วก็ไปจ่ายที่ปากน้ำซอยสองบึงติงตันหยง
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยผมกับบังไฟซอนเนี่ยไม่ได้รู้จักส่วนตัวนะแต่ว่าผมได้ดูบังไฟซอนเห็นอยู่ในป้ายตอนนั้นเลย <laughs> แล้วก็พอดีบังไฟซอนเป็นเพื่อนสนิทของลุงของผมและลุงของผมเขาก็โทรหาผมว่าเฮ้ยยาซีนเนี่ยเขากำลังจะแจกถุงยังชีพมาช่วยดิเรามาถ่ายบรรยากาศคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกเลยเครดิตจริงๆอ่ะคือให้พวกเขาเลยผมไม่เกี่ยวอะไรเลยผมแค่มามาช่วยเก็บบรรยากาศเฉยๆแล้วผมแพ็คผมก็ไม่ได้แพ็ค <laughs> อะไรคือไม่เลย นี่ก็จะเป็นจุดที่เราวางของนะครับ โอ้ผมจะให้ดูด้วยว่ามีอะไรบ้างนะครับเท่าที่ผมดูเนาะมีข้าวสารมีหน้ากากมีน้ำมีมาม่าผมเชื่อว่าสิ่งที่อยู่ในนี้มันก็สามารถทำให้คนที่ได้รับเนี่ยได้ผ่านพ้นในช่วงอุทกภัยไม่กี่วันเพราะว่าผมโตมาจากริมคลองไงผมก็เลยรู้ว่าปกติเวลาน้ำมันมานะมันมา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 ถึงจุดพีคปุ๊บมันก็ก็ลงค่อยๆค่อยๆลงซึ่งปกติใช้เวลาไม่ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ส่วนใหญ่อะอยู่ที่ สามสี่ วันอะไรประมาณนี้เนาะแต่มันก็อยู่ที่ด้วยว่าปีปีนั้นๆอะมันจะยังไง บางครับแสดงว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ยคือเป็นเงินส่วนตัวของพวกเราเลย
ส่วนตัวกับพวกเราบริจาคอะไรครับ
ใช่เพราะว่าเงินทางที่ของอบจเนี่ยคือมันต้องรอขั้นตอนถูกต้องหรือเปล่าครับโอเคคือตอนนี้เราก็ช่วยๆกันเอาตังค์ตัวเองก่อนเท่าที่มี
รอขั้นตอนนิดนึง รอรอ ใช่ครับใช่
Can you please I don't have please hold my bottle please I wanna drink
So what? Here you go.
Come on
นี่ที่สูงจริงนะ
Call I'll tell my mom okay <laughs>
<laughs> Tell your mom what?
Give me nicely I'm hurt you see this เจ็บมากเนี่ย
<laughs> Seriously, I'm gonna. Oh my god. Oh my god, you're disgusting.
บางครับปากน้ำเป็นอำเภอหรือตำบลครับ
ตำบลสับปะรัง
ตำบลสะบารัง
แต่ที่เราจะไปแจกเนี่ยก็คือหมู่บ้าน
ครับ หมู่บ้าน
หมู่บ้านบือติงตันหยง
เหมือนตินตันหยงแล้วที่ที่เราอยู่นี่คืออะไรครับ
ถนนปากน้ำครับถนนปากน้ำนี่จะมีทั้งหมดสี่ชุมชนที่หนักสุดตอนนี้ก็คือเป็น
ถนนปากน้ำอ๋อโอเค
เบอร์ติงม่วงก่อน
แสดงว่าเบอร์ติงม่วงนี่คือมันมันลึกมากเหรอครับ
เบอร์ติงตันหยงที่เราจะไปเนี่ยมันมันต่ำกว่าเพื่อน
ต่ำกว่าเพื่อนอ๋อที่มันโอเค
ใช่
You eat alone. You really like, oh my god.
ปัง
โอเคขอบคุณมากครับ ครับ ตอนนี้เขาก็กำลังทำการวางแผน จะเริ่มจากไหนจะไปให้บ้านไหนบ้างก็มีการวางแผนเนาะส่วนพี่คนนี้เขาก็ดีมากเขาบอกเฮ้ยบ้านเขาไม่ต้องให้หรอกให้บ้านคนอื่นดีกว่า ที่แบบเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย Ni tiga be.
ยี่ห้าครบแล้ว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 
ครับ والله خلاصนะ Hey, it's all I meant it. <laughs> You don't even listen to me. Crazy. <laughs> ฝนตกครับทุกคน
จะแบ่งเป็นสองชุดไอ้นี่เอาไปให้เขาก่อน
ครับ
ยี่สิบห้าชุด
โอเคแสดงว่าเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่หรือเปล่าครับโอเคโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกคนผมว่าไฮไลท์วันนี้นะมันอยู่ที่การที่เราแบบลุยไปไปไปดูอะว่าบ้านแต่ละบ้านมันโดนหนักแค่ไหน แล้วรอยยิ้มที่เขาได้รับอะไรเงี้ยเราไปดูผมว่าตรงเนี้ยคือไฮไลท์ของคลิปเลย โอ้โหอันนี้นี่เขาซื้อหูดัสกิได้อ่า
Sebab tadi po orang nak orang ambil nak orang dari rata ke.
เอ้ย ตาหิไปเกือบโดนขี้ส่วนใหญ่ที่นี่ท่วมก็เพราะคลองหลังนั้นเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องบอกว่าการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนบางลางนี้
ใช่ คือจริงๆอ่ะผมไม่รู้สาเหตุนะ แต่ว่าเท่าที่เขาได้พูดกันอ่ะคือมันเป็นการจัดการน้ำของทางทีมงานที่เขื่อนบางลางอันนี้ผมผมไม่ได้จะโทษไม่ได้จะทำให้มันเรื่องหรืออะไรเนาะเอออันนี้ส่วนตัวของผมเนาะผมไม่ได้พูดเพื่อให้ไป blame หรือไปว่าร้ายไม่ใช่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรสักอย่างในชีวิตอ่ะคุณได้รับหน้าที่อะไรได้รับมอบหมายอะไร ควรทำมันให้เต็มที่จริง ๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเลยทำอะไรในชีวิตเนี้ย อืมนี่ก็เป็นคลองแสดงว่าเรือนี่สามารถออกทะเลได้นะ ผมคิดไว้อย่างนั้นเนาะเพราะว่าปากน้ำมันก็อยู่ใกล้ๆกับทางสะพานปลาอันนั้นก็เป็นเขาเลี้ยงปลา มีอวนมีอะไร เออ
Kita nak pergi basuh dah. Jangan ya piak lah kan.
ได้เวลาถอยใหม่แล้ว
Ya, oh dak nak toilet cai.
เคยแบบนี้นะ
ยาซีนคุ้นคุ้นเบลล่มากครับ แต่จำไม่ได้ว่าเจอที่ไหน
ทำปลากระโปะอร่อยมาก
อ๋อเบลล่าปาลากะเปอร์อ่า
อ่า นี่คือกองหน้าที่ดีที่สุดในปัตตานี
ฮะ ต้องดวลแล้วต้องดวลกับทีมผมแล้ว
วันละลิ กองหน้าสมัยหนึ่งเคยเล่นฟุตบอลโตโยต้าครับเขาได้เจ็ดคะแนน
เอ้ยต้องอุ่นเครื่องแล้ว
ก็จะมีน้องๆนักศึกษาจากมอมาช่วยด้วย
ครับ ครับ อ๋อมออันนี้ก็ที่ช่วยที่ช่วยแพ็คครับเมื่อวานโอ่
ใช น้องลี้น่า
ใช่ คือคือเครดิตเนี่ยต้องให้พวกเขาทุกคนเลยคือผมไม่ช่วยอะไรเลยแค่จับกล้องอย่างเดียว
ใช่ใช่ ไม่ต่อไปนี้ก็ยังเปิดรับบริจาคอยู่นะครับ
เปิด
มาให้ได้เลยที่ ยี่สิบแปดทับสี่สิบห้า ถนนปากน้ำได้ครับผมได้ครับผม
ทิ้งเบอร์ได้หรือเปล่าครับ
ศูนย์ เก้า สาม หก หก เก้า เจ็ด แปด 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 ขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ขออัลเลาะห์ทรงตอบแทน
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ โอ้ เรนโนมันเยอะนี่ ยาซินเบลีนะทางทางพี่สจเขาบอกว่าเนี่ยเป็นร้านที่อร่อยมากเลยสระบุรีก็แกเนาะสร้างบุเล่เคียงนมบัวหรอ นมบัวครับผม
Anu anu anu.
เบอร์ศูนย์แปดแปดสามเก้าสี่สามแปดเก้าเก้า
คือถ้าใครต้องการสั่งกระโปะเนี่ยสั่งนี่ได้เลยนะคืออันเนี้ยทางคือเขาพูดกันเลยว่าของร้านที่เนี่ยเป็นร้านที่อร่อยรถคันที่สอง โอ้โหดูสองมือเลยครับทุกคน
ที่อยู่ข้างโบ
เนี่ยคืออยู่ยะรังแต่มาช่วยโดยเฉพาะเลยโอ้โหเตรียมพร้อมสองคันอันนี้คันที่หนึ่งนี่คันที่สอง ผมหวังว่ามันจะไม่ตกเนาะเพราะว่าตอนที่ทำถุงยังชีพครั้งที่แล้วคือแบบของตกแล้วผมต้องไปเก็บบางถุงก็เสียไปหมดเลย
หนึ่งสองโอ้โห
โอเคสวย คนสามจังหวัดนะนะคือเขาก็อยู่กันอย่างเงี้ยเขาอยู่แบบเฮฮาเป็นกันเองเดือดร้อนอะไรก็ช่วยเหลือกันอ่ะไอ้นี่ที่สิ่งที่ผมสัมผัสได้นั่นคือความจริงใจรอยยิ้มของพวกเขาอ่ะไม่ใช่รอยยิ้มที่แบบ ไอ้นี่จริงๆเลยผมไม่ได้พูดเพราะว่าเข้าข้างหมู่บ้านตัวเองอะเนาะแต่ว่าอาจจะมีบ้างโปรโมทในสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าที่ผมได้สัมผัสหลายๆจังหวัดในประเทศไทยแบบที่ผมได้ไปปั่นจักรยานหรือว่าตัวเองได้ไปแนวแบบขับรถไปหรือว่าจากต่างประเทศนะผมบอกเลยว่าคนสามจังหวัดเนี่ยเรื่องความจริงใจรอยยิ้มที่อบอุ่นเนี่ยคุณจะไม่มีสัมผัสที่ไหนได้นอกจากที่นี้จริงๆคุณลองมาสัมผัสใครที่เคยมาช่วยคอมเมนต์แล้วคุณโอ้โห
Ada.
เอ่อ ada anak dara orang yang angok dak hai tak nak pergi
Dengan bulu nak tak?
Oh, tangan bulu bek no, gapo tu?
Dengan bulu jubur merah.
Beruk.
Merah oh.
<laughs> อันนี้เราเราเล่นสนุกสนุก โหดูสาวๆทาลิปครับทุกคน They all lipstick but you you suck. Oh, you too actually. อ๋อก็คือก็คือในในปากน้ำทั้งหมดหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่น้ำขึ้นเยอะที่สุดถ้าเทียบกับหลายๆหมู่บ้าน
ทำชุมชนไง ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น Sugung ke bagus.
เออสุกุสุกุเหรอเออ
Hey.
โอ้โห <laughs> Like me, what about when I'm home and my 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 place is Pada abang duduk kampung biar di biar kena ke lakon tegur ke. Yasin juga duk cabai tiga tegur ke ni kok. พี่เขานะรู้จักคนทุกคนในนี้เลย คือแบบโอ้แสดงว่าเรามาถูกคนละเดี๋ยวเราจะหาคนที่แบบบ้านไหนลูกสาวสวยๆเดี๋ยวผมเอาจะไปให้กับมือ <laughs> อันนี้ผมล้อเล่นผมเล่นผมไม่ใช่คนแบบนั้น nak nak ทดสอบแบบผมว่านี่นะมาปอ
Rumah ni asal ya di Tok Ime.
นี่ก็ ตัวอีเม
Tok Ime tak payah oh. Orang kena Mama nak.
โอ้รู้จักทุกคน เลย โอ้โหเห็นไหมรู้จักทุกคนเลยเฮ้ยโอเคมาเก็ตเต้กี่ไอ้บอแบบนี้โอ้โหดูยังกิน ชาอยู่อะ
Nak nak panggil mari ambil dulu boleh nak?
โคตรชิวอะ Ya.
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะครับที่ผมมาที่ซอยนี้ นกก็มีผมอยากจะทำคลิปไปแข่งนกด้วยเดี๋ยวขอดูวันเวลานิดนึงให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีก่อน สมุดนี่คืออะไรอะครับ
บอกว่าเซ็นชื่อแล้วก็เซ็นบ้านเลขที่แสดงว่า บ้านนั้นก็คือจะไม่มีสิทธิ์ได้แล้ว
เขากำลังจัดการอะไรหลายอย่างวางแผนว่าคือจะให้ทั่วถึงที่สุดแล้วก็ไม่ให้ของแบบหลายบางคนได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
Ah, ah, bagi, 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 bagi.
บาเร่เนี่ยเป็นศัพท์ภาษามลายูนะแปลว่าต่อแถวต่อแถว baris baris หรือถ้าภาษาสามจังหวัด baris baris มันอาจจะไม่มีพยัญชนะที่ชัดเจนในภาษาไทยแต่ประมาณว่าเพื่อนๆพูดคำว่า baris ก็ได้ baris baris แปลว่าต่อแถว
โอ้มีไม่อันนี้ชัดเจนนี่ชัดเจน
โอ้โห
โอ้ชัดเจน
โอ้โห เอาไปทะเบียนบ้านมาเลยสุดยอด คือเราต้องเข้าใจนะผมเชื่อก็มีหลายคนแบบเฮ้ยอะไรอะแค่ของแค่นี้ทำไมต้องตื่นเต้นต้องทำแบบอยากได้คือเราต้องเข้าใจคือเวลาคนมันไม่มีกินจริงๆอะแค่มาม่าห่อเดียวมันก็สุดเลยนะคือผมอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ลำบากอย่างนั้นเพราะว่าผมอยู่ในครอบครัวที่แบบว่ามีกินฐานะปานกลางแต่ผมเคยอยู่ในต่างประเทศที่แบบตอนนั้นไม่มีเงินจริงๆอะคือแบบกินมาม่าผมรู้ว่ามันทรมานแค่ไหนอะ อะกี่โมงกี่โมง
บ้านเลขที่ยี่สิบ ขอดิจ้ะ
อย่าคือพยายามจะให้ทั่วถึงให้ทั่วถึง Kena murih Kena murih tiya. Ah, mari go. Ha. Ya. Ya. Assalamualaikum. Ya. โอ้นี่ก็ทางบ้านดูดูดู อ๋อไม่เหมือนกันเหรอครับโอ้ ขอบคุณมาก เดี๋ยวโอเค
ไงขีดอยู่ไหนอะ
ฮะ
ขีดอยู่ไหน
กรีดอ๋อ เอ๊ะจะว่าดูจริงดูจริงกรีดเดิมมา Semua air. Ah, tidak tidak. มีปลาด้วยไอ้นี่คืออีกอีก โอ้ บาทู ยา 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 อาซี เออมัสยิดตรงนั้นน้ำน้ำน้ำก็ขึ้นสูงแต่ว่ามันยังไม่เข้านะครับยังละหมาดได้คือบ้านผมจะอยู่ตรงโน้นเนาะแล้วก็น้ำนี่ก็ไหลตามแม่น้ำนี้เข้ามา โอ้โห คือน้ำเข้าอย่างนี้เลยดูสภาพบ้านทุกคน ดูมอเตอร์ไซค์ผ่านไปได้ด้วย อ๋อเด้ อ๋อไอ้บ่วัดlagi dah alhamdulillah. Oh Oh, dak kerja tak ada duit dah. Hmm. <laughs> Eh. Eh, lanya tak nengok tu. Eh. Eh. Ya, eh. ไปแล้วเดี๋ยวเขาหาไม่ทันเพราะเราต้องไปแจกหมู่บ้านอื่นต่อ ดู <laughs> เพื่อนก็ก็ ตกลงนี่เรามาแจกของหรือว่ามาอะไรวะเนี่ยคือแบบโอ้โหคนเยอะมาก
Lepas tu Yasin nak nak orang orang yang ngok tak ni. Kita cedek tiga orang.
อ๋อ Mana?
Ni.
No. <laughs>
Dia
เออ เออ วาเซวาเซเออ คือจะบอกว่าบ้านผมอ่ะมันหนักมากนะหลายคนบอกว่ายาซีนทำไมตัวเองไม่ไปช่วยมาอะไรต้องบอกว่าการบริจาคเดี๋ยวนี้มันยากมากๆแล้วแม้แต่ผมบ้านหนักมากบ้านผมเนี่ยถ้าที่อื่นท่วมบ้านผมจะท่วมก่อนก่อนหลายๆตำบลอ่ะหลายหมู่บ้านเพราะมันหนักจริงๆผมจะเดินออกมาได้คือแบบวู้ เฮ้ย nak ya eh sorry nga yo ning yo makan budak yo wak baik dengan budak yo yo makan budak
ชุมชนเนี่ย
<laughs> ครับ
จะเป็นชุมชนแบบลักษณะเป็นคณะญาติกันเลยเลยเลยความสนิทสนมของชาวบ้านกับความใกล้ชิด
อ๋อความใกล้ชิด อาดีแบร์ที่เป็นตัวเชื่อมดูดอก
นิดนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอ่านิดหน่อยนิดหน่อย
ดูดอก นิดหน่อยเออ เท่าที่ผมดูเนี่ยคือพี่เขาเนี่ยเข้าได้กับทุกวัยเลยแสดงว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาพิเศษ <laughs> เนี่ยเมื่อกี้มีพอดีมีพี่เขาบอกว่าเนี่ยให้ยาซีนลงมาด้วยที่นี้พอดีว่าก็มีคนแก่ๆติดตามดูด้วยดีใจมาก โหน้ำเข้าสูงมากดู อ่าขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
ก๋วยเตี๋ยวผัด
ก๋วยเตี๋ยวผัด ย่าโอ้โหคนในชุมชนถ้ามีคนตายคนเดียว
คนเดียว
ทุกคนจะหยุดงาน
ใช่
แล้วเพื่อไปไปส่งลาไปทำพิธีในสุสานโอ้โหคือแบบสามัคคีมากๆเดี๋ยวผมกลับแล้วทุกคนเราต้องขับไปแล้วอันนี้พวกพี่ๆเขาก็อยู่ด้านหลัง
เพื่อ ส่งละ ทำพิธีถึงสุสาน
เราจะมีการกินข้าวครับก่อนแยกย้ายกลับ Good girl โอ้โหตักข้าวเองเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เพื่อความรวดเร็ว
<laughs> แล้วก็ร่วมมือ
เป็นร้านพี่สาว
อ๋อร้านพี่สาว
ร้านที่นี่จะเป็นส่วนใหญ่เป็นแกงแบบภาคกลาง
แกงภาคกลางยาซินขอแกงแบบอร่อยที่สุดเลยนะครับ
เอาไก่บ้านนะวันนี้
ได้ครับโอ้น้ำแกงเข้มข้นมากทำไมต้องเป็นรสชาติแบบภาคกลางล่ะครับพี่มาจากภาคกลางเหรอครับ
ไม่คนปัตตานีแท้แต่ว่าไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ
แกงไก่บ้านแกงไก่ อะไรสักอย่างนี่แหละสามรสมั้งก็มีเนื้อเหมือนกันโอ้เนื้อไก่นุ่มมาก ปัง ใส่ก็โง่กินเองเลยอยากกิน I want you to try this really nice. Yeah, I did it. Yeah. โคตรเผ็ดเลยกินเผ็ดไม่ได้ครับ สะใจว่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอเคครับทุกคนเออเดี๋ยวเขาก็ไปเจอกันอยู่แล้วแล้วจะคุยสายทำไมงงกาโลเดี๋ยวค่อยคุยแต่เดี๋ยว โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว พี่ไฟซอนกำลังจะไปส่งผมไปเจอพี่สาวของผมที่ Amazon ในมอเนาะคลิปวันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเข้าหมู่บ้านนั้น แล้วก็ผมไม่คิดว่าจะมีเด็กทั้งหมู่บ้านมาเลยอะคือโหเขาสามัคคีกันมากเนาะการไปให้ถุงยังชีพวันนี้ครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะบางครอบครัวมันต่อชีวิตพวกเขาได้เลย โดยเฉพาะในช่วงอุทกภัยเอ่อส่วนใครที่ต้องการช่วยเหลือเพิ่มเติมเนี่ยถ้ามีมาม่ามีข้าวสารหรือมีอะไรก็เอามาได้ใช่หรือเปล่าครับบางแบบที่ที่อยู่ที่บังได้บอกโอเคคลิปวันนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับสนุกมากสนุกมาก สามสี่ ชั่วโมงที่เราใช้เวลาตรงนั้นเอาตรงๆไม่ไม่ไม่ค่อยได้เหนื่อยเท่าไหร่เพราะว่าเราทำเป็นระบบเราได้วางแผนแล้วคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับบาย Sorry.